สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมะเหมี่ยวจากโยรัชดากันนะคะ วันนี้ค่ะมะเหมี่ยวมาพร้อมกับรถยนต์นะคะ Eco Car สุดแสนจะประหยัดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car ประหยัดประหยัดนะคะ ไว้ใช้งานต้องคันนี้เลยค่ะ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง ES SPORTECH คันนี้ค่ะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะคะ โดยในรุ่น ES SPORTECH คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งใหม่รอบคันนะคะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแบบสปอร์ต กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าแบบฮาโลเจน พร้อมระบบ Follow Me Home นะคะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือ Daytime Running Light เนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันค่ะ คันนี้สปอยเลอร์หลังและกันชนท้ายใหม่ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มีสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกด้วยนะคะ พร้อมปรับและพับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยลายใหม่ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมสีดำ piano black ตัดขอบด้วยสีเงินนะคะ พวงมาลัยแบบ D-shape ค่ะ ระบบเครื่องเสียงรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการต่อพ่วงนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำ เพิ่มลูกเล่นด้วยการเดินด้ายแดงนะคะทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นไปอีกค่ะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ รถยนต์ Almera คันนี้มีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ สมรรถนะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีและมีแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรนะคะ ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์แปรผันอัจฉริยะ Xtronic นะคะ ซี วี ที ชูจุดเด่นด้านอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและปล่อยมลพิษต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตรค่ะ นับว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กๆ ประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานสำหรับรถยนต์ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง ES SPORTECH คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญไมล์วิ่งน้อยมากๆค่ะ แค่ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ติดต่อที่โชว์อยู่ที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะอ่าและสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะชมคลิปอื่นๆ หรือไม่ต้องการที่จะพลาดคลิปดีๆรถสวยๆรถเด็ดๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวและรถสวยๆเข้าใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ